สวัสดี สบายดี พี่น้องป้องปายชาว YouTube ทุกคน เหมือนเดิมหลังจากปีใหม่ หลังจากบุญหดน้ำก็สะบักสะบอมกันทั่วหน้า สะบักสะบอมเรื่องการเงิน สะบักสะบอมเรื่องกินเหล้ากินเบียร์ อันเนี้ยสะบักสะบอมเรื่องเก็บกวาดบ้าน ผักบุ้ง ผักบุ้งที่หว่านเมล็ดไว้เพิ่งขึ้น อันนี้หว่านไว้นิดนึง จะเอาน้ำในสระน้ำมารดต้นไม้ เสียดายน้ำ อันนี้ก็ผักบุ้งของเราเนี่ย หอยมาเลยนี่ โอ้ย หอยมากินนี่ หอยมากินได้ไง เข้ามาได้ไงนี่ อันนี้งมมาเลยยังเข้ามาได้เลยนี่ ดินแข็งนะนี่ นี่ตัวนี้ด้วย ตัวนี้ด้วย เพิ่งยังโตไม่ถึงไหนเลย ต้องได้อัดไว้ไม่งั้นหอยมากินนะ หอยเยอะ มันต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านเนาะ ที่เข้ามาผลักดันชั่วโมงให้เด้อ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ลงคลิปเพราะว่าหลานอยู่บ้าน หลานอยู่บ้าน หลานโรงเรียนหยุด โรงเรียนหยุด หยุดสงกรานต์ หยุดยังไม่เข้าเลยนี่ หยุดยาว เอ๊ะ โอ้โห หนาม หนามต้นมะนาว ต้นมะนาวหรือต้นมะกรูดเนี่ย ปักมือแล้ว เปลี่ยนกระถางงมตัวนี้ เดี๋ยวหอยมากินอีก หอยเยอะนะอยู่เนี่ย เราก็ไม่ฆ่ามันด้วยแหละ สงสารมันไม่มีที่กินก็ไม่ฆ่า อันนี้ก็ผักสลัด ผักสลัดเดี๋ยวจะเปลี่ยนถุงมาอันนี้ใหม่ มาครอบใหม่ เพราะว่าหอยมันจะกิน เนี่ย เดี๋ยวจิ้มพรวนดินก่อน ผักสลัดนะเนี่ย พวมขึ้นนี่ ขึ้นสวยๆเลย เดี๋ยวจะเอาไอ้แรปมาห่ออีก เพราะกลัวหอยเข้า หอยเข้า จะดูซิว่ามันจะกินได้ไหม มันจะไม่ขมไหมเนี่ย ปลูกแบบเนี้ย สลัด มีอะไรก็อยู่บ้าน ทำงานบ้านทั้งวันนี่แหละ เดี๋ยวก็ทำอาหารให้หลานๆ ตอนค่ำ ไม่รู้จะทำอะไรกินตอนค่ำเนี่ย ไก่ก็กินแต่ไก่ ไข่ไก่ ไข่ไก่ บะหมี่ก็กินเยอะแหละ ปลาเด็กๆมันก็ไม่ชอบกินเนาะ ปลาก็ ไม่รู้จะทำอะไรให้กิน เด็กอยู่นี้ไม่เหมือนเด็กลาวบ้านนอก เด็กลาวบ้านนอกกินอะไรก็เสร็จ กินอะไรก็กินแล้วกินเสร็จ เด็กบ้านนอกกินเอาะกินอ่อม กินแกงหน่อไม้กับพ่อกับแม่ก็ได้ เด็กอยู่ในเมืองกินไม่ได้ เดี๋ยวจะเป็นลำไส้ จะเป็นท้องผูก เราไม่ได้หัดให้เขากินด้วยแหละ แล้วเขาก็ไม่กินด้วยนะ เด็กน้อยพวกนี้ก็ เนื้อย่าง ຊີ້ນຫົງຊີ້ນแห้ง เนื้อหมู ปิ้งหมูอะไรเนี่ย ก็ไม่เห็นเขาจะกินกัน กินแต่ทอด จืนทอด เสียสุขภาพเพราะจืนเพราะทอดนี่แหละ อะโวคาโดก็ร่วง ร่วงตลอดเลย ไม่รู้ว่าจะเหลือกี่ลูก ลูกเบ้อเริ่มก็ยังร่วง ร่วงอีกแหละ อะโวคาโดนะ น่าเสียดาย เนี่ย ร่วงอีกแล้ว ลูกเบ้อเริ่มเลย ร่วง ร่วง ลูกเบ้อเริ่มก็ร่วง น่าเสียดาย ไม่รู้จะได้กินไหมเนี่ยปีนี้ อะโวคาโด ร้อน ร้อนก็ร้อน ทางนั้นร้อนเหมือนทางนี้ไหม ทางนี้ร้อนมากเลย ทางนี้ก็ร้อนมากเลยเนี่ย รดน้ำก่อน เอาน้ำในสระนี่แหละมารด น้ำเด็กๆเล่นกันนี่แหละ เสียดายน้ำ น้ำเป็นตันเลย รดต้นอันนี้ รดต้นสลัดด้วย รดมากก็ตาย บวมน้ำตาย แถวนี้ก็ร่มรื่นอยู่ รถขยะก็ยังไม่มาเก็บขยะ ตั้งแต่อาทิตย์ก่อน อาทิตย์นี้ก็ยังไม่มา เน่าเฟะ แมงวันก็เยอะ อยากจะช้านิดนึงอะที่ลาวเนี่ย ก่อนสงกรานต์ก็หยุดกันยาวแหละ พอปีใหม่ลาวเสร็จ บุญหดน้ำเสร็จก็ยังไม่มารับขยะกันเลยเนี่ย เผื่อจะมารับได้นี่หลายตังค์แหละ มันรวมกันหลายถุง ที่นี่เก็บขยะจะไล่เป็นถุง โอ้ มันหาลูกมันมั้งเนี่ยนกเนี่ย ลูกนกตกลงมาเมื่อเช้านี้ เห็นไม่ทัน ตายแล้วเรียบร้อย ดีนะที่ไม่เหยียบซ้ำ เหยียบซ้ำนี่เละน่าดูเลย โอ้ ต้นว่านหางจระเข้สวยๆ เนี่ย สมุนไพรใกล้บ้าน สมุนไพรใกล้บ้าน ปลูกพอได้ใส่ เนี่ย โอ้ย หลานก็เนาะ หลานก็ตัวแสบ ตัวแสบ ตัวแสบ หลานก็ตัวแสบตัวคัน เล่นน้ำไปเล่นน้ำมา อึใส่น้ำซะงั้น เออ น้ำตั้งเยอะตั้งแยะ น่าเสียดาย น่าเสียดายน้ำ ก็ต้องได้เททิ้งออก เททิ้งออก ไม่งั้นเดี๋ยวก็ติดเชื้อโรคกัน มาถึงนี่ก็ไม่มีอะไรมากมาย ขอบคุณพี่ๆ ทุกท่านที่เข้ามาดันชั่วโมงให้ ขอบคุณเพื่อนๆ ชาวไทย ชาวต่างประเทศ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความสวัสดี Goodbye, see you again. เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าเจ้าค่ะ บ๊ายบาย